fob มันถึงจุดตรงนี้ที่สินค้าลงเรือถูกไหมคะแล้วเราต้องไปหาต่อว่าณวันที่สินค้าลงเรือน่ะมันคือวันที่เท่าไหร่ พอเราดูตรงนี้เสร็จแล้วปุ๊บเราชี้ขึ้นไปเราต้องไปหาต่อว่าไอ้สินค้าที่ปล่อยลงเรือแล้วเนี่ย มันวันที่เท่าไหร่ ต้องไปหาวันที่ต่อ
เพื่อให้นักบัญชีลงบัญชี
เราจะได้บันทึกบัญชีวันนั้น วันที่สินค้าลงเรือรับรู้แล้วว่าสินค้าเป็นของผู้ซื้อแล้วอันนี้นำเข้านะ
อืม
แล้วก็จะเดบิตสินค้าระหว่างทางอันนี้พูดถึงนักบัญชีณวันนี้ วันนี้วันที่เท่าไหร่เราก็ดูซะสมมติเขาบอกว่าวันนี้คือวันที่เจ็ดเดือนแปดปีหกสามนะ วันที่สินค้าลงเรือแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าสินค้าลงเรือวันไหนเราจะไปดูกันที่เอกสารเขาเรียกว่า บี แอล
บี แอล
บี แอล Bill of Loading อ่ะแล้วตัวเนี้ย fob เราจะดูกันที่ไหนนะคะ เอามา เราจะรู้ว่ามันคือ อี เอ็กซ์ ดับเบิลยู fob ซี เอ เอฟ ดี ดี พี อะไรพวกเนี้ยเราจะดูกันที่เอกสารอะไรคะ พี โอ สัญญาซื้อขาย Invoice ก็ได้แต่ Invoice บางทีก็เขียนบางทีก็ไม่เขียน
เขียนแน่ๆที่ไหน
พี โอ
พี โอ
พอเราได้แล้วว่า มันเป็นอะไรกันแน่เราค่อยมาดูรูปนี้แล้วว่ามันถึงตรงไหนแล้วเราก็ขีดเส้นขึ้นไปแล้วก็ไปดูรูปด้านบน ว่าอ๋อขีดมาอ๋อมันคือสินค้าลงเรือ ถ้าสมมุติว่าขีดขึ้นมาข้างบนแล้วมันอยู่ตรงนี้ก็คือแค่ไม่ต้องเอาสินค้าลงเรือนะเดี๋ยวเขาขนลงเอง คือมันยังไม่ถึงรูปเรือ ประมาณนี้ถ้ามันถึงตรงนี้ก็แปลว่าอ๋อเราต้องเอารถมาขนเอาที่บริษัทที่ต่างประเทศโรงงานที่ต่างประเทศอันนี้เป็นรูปโรงงานรูปขนแล้วก็มาทำพิธีการศุลกากรแล้วไปขนสินค้าลงเรือเรือก็เดินทางมาแล้วค่อยมาหน้าด่าน
ยก
ยกอันนี้คือประเทศของผู้ซื้อละ แล้วเราค่อยไปหาวันที่ ว่าใน บี แอล มันจะบอกเลยว่าโหลดวันที่เท่าไหร่ขึ้นวันที่ไหนรับอะไรมันจะอยู่ในเอกสารของ บี แอล ซึ่งจะมีหลายวันมากเลยแล้วเราค่อยไปหาว่าในวันที่ของ บี แอล นั้นตรงสินค้าที่มันโหลดลงเรือนั้นวันที่เท่าไหร่เราก็จะเจอว่าอ๋อมันคือวันที่เจ็ดเดือนแปดปีหกสามนะ พอเจอวันที่เจ็ดเดือนแปดปีหกสามเราค่อยบันทึกบัญชีว่า รับรู้ว่าเป็นสินค้าของเราเราก็จะเดบิตสินค้าระหว่างทาง
สินค้าระหว่างทางยังยังไม่เป็นสินค้าปกติใช่ไหมยังต้องใช้คำว่าระหว่างทางอยู่
เพราะว่าที่ต้องใช้คำว่าเป็นสินค้าระหว่างทางอันนี้แบบละเอียดนะ ที่เราต้องบอกว่ามันเป็นสินค้าระหว่างทางนะเพราะมันยังอยู่ที่เรืออยู่แล้วมันต้องรอเดินทางจากตรงเรือตรงเนี้ย ขนมากว่าจะถึง บริษัทเรา
โรงงาน อ่า
พอมาถึงบริษัทเราเราให้กลับรายการนั้นว่าเป็นสินค้าแล้วก็ล้างสินค้าระหว่างทางออก ที่เราต้องใช้ชื่อบัญชีว่าสินค้าระหว่างทางเพื่อให้รู้ว่ามันอยู่ในช่วงของการขนอยู่นะสินค้ายังไม่ได้มาวางที่โรงงานเรา โรงงานผู้ซื้อ
จะได้ยังไม่พร้อมขายนะรู้แล้วยังไม่พร้อมขาย
จะ ใช่ค่ะ